สวัสดีครับวันนี้เราจะพามาชมตู้ลำโพง18 นิ้วตู้ซับเบสเทอร์โบ 18 นิ้วนะครับวันนี้กับราคาโปรโมชั่นพิเศษจะอยู่ที่ราคาเดิมนะครับแต่เพิ่มเติมที่คุณภาพตู้ลำโพงความเหมือนที่แตกต่างเราดูกันว่าต่างกันอย่างไรคุณภาพเหมือนเดิมเพิ่มเติมที่เนื้องานของไม้อัดนะวันนี้ ตู้ซับเบสเทอร์โบ 18 นิ้วครับตัวนี้นะฮะ เป็นเทอร์โบ 18 นิ้ว ไม้อัดตราภูเขานะครับเนี่ยเรามาดูตู้กันตัวนี้ราคาอยู่ที่ 2,700 บาทเอาเรามาดูครับมาดูตู้ครับมาดูตู้ก่อนอ่ะป้าตอง
ครับ
อ่ะป้าตองทักทายหน่อย
สวัสดีครับผม
ป้าตองนะวันนี้พัฒนาแล้ววันนี้
ตู้ครับตู้ครับ ครับผม
มีวอลแล้วใช่ไหมนี่
มีแล้วครับ
ไหนโชว์วอลหน่อยนี่พัฒนาแล้วตอนนี้ป้าตองนี่วอลหน่อย
สองซาวสองซาว
นี่สองสาวนะอ่ะมาดูตู้มาดูตู้ดูตู้กันครับอ่ะ ป้าตองยกโชว์ไม้ก่อน ตู้ซับเบสเทอร์โบตัวนี้นะครับนี่มาดูขนาดก่อนครับมาดูขนาดก่อนแล้วเราจะไปดูเนื้อไม้กันครับ ความกว้างครับความกว้างตัวนี้นะครับอยู่ที่60ครึ่งรวมเหล็กครับตัวนี้60ครึ่งครับ จะเป็นสูตร60นะครับ แล้วก็ความลึกครับความลึกของตู้ครับตัวนี้72นะครับตัวนี้รวมเหล็กก็72ครึ่งนะครับตัวนี้แล้วก็ความสูงก็80ครับมาตรฐาน ความสูงอยู่ที่80ครับนี่จากพื้นนะ80นะฮะตัวนี้ เป็นสีระเบิดเท่านี้เป็นสีระเบิดงานขอบเหล็กตะแกรงฉีกครับตัวนี้ตะแกรงเหล็กครับตัวนี้ตะแกรงเหล็กไม้อัดตราภูเขาเอาเรามาดูข้างในกันครับข้างในตู้ อ่ะป๋าตองดูข้างในตู้ป๋าตอง นี่ครับไม้อัดตราภูเขาครับนี่เนื้องานที่สวยตัวนี้ครับเนื้องานเราดามไม้ตรงนี้ครับดามตรงนี้แล้วก็ดามตรงนี้ครับแล้วก็ดามตรงนี้ครับนี่ แล้วก็ดามข้างใต้อีกครับนี่ดามข้างใต้อีกครับ แล้วก็ดามตรงนี้ครับ ยังไม่พอนะป๋าตอง
ครับ
แล้วก็ดามข้างหลังอีกครับดามข้างหลังต่ออีกครับนี่ เพื่อไม่ให้ตู้มันกระเพื่อมขึ้นมาครับแล้วก็พิเศษตัวนี้นี่ ดามตรงนี้ครับอีกครับป๋าตอง เอาไม้ดามตรงนี้อีก เพื่อไม่ให้เสียงเบียดมันกระพือขึ้นหลังตู้ครับ แล้วก็ไม่ให้เบียดออกข้างหลังครับตัวนี้ นะครับตู้ซับเบสตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ใบละ 2,700 บาทตู้เปล่านะครับโปรโมชั่นพิเศษ ราคาเดิมแต่เพิ่มเติมที่คุณภาพเนื้อไม้นะครับแต่ก่อนเป็นไม้อัด AA วันนี้เราเพิ่มเป็นไม้อัดตราภูเขาราคาเดิมเพิ่มเติมที่คุณภาพความเหมือนที่แตกต่างกับตู้ซับเบสเทอร์โบ 18 นิ้วไม้อัด 20 มิลตราภูเขาขอบเหล็กตะแกรงเหล็ก 2,700 บาทแล้วเราจะพามาชมข้างในครับนี่เรามาชมข้างในกันครับ ถ้าลูกค้าจะเพิ่ม เป็นดอกลำโพง ID ก็ 5,300 บาทเป็นดอกลำโพงท้ำ18 นิ้วก็อยู่ที่ราคา 4,700 บาทนะครับแล้วก็ดอก OPOM ก็ 3,200 บาทก็หลายรุ่นหลายราคาดอก P Audio อย่างนี้ก็เพิ่มเติมได้ตามที่ลูกค้าต้องการนะป้าตอง
ครับ
เอาให้ป้าตองพาชมนะครับพาชมข้างในครับป้าตองนี่เอามาแล้วครับเอาเกี่ยวอะไรกับค้อนนี่ครับเนี่ย เอาเกี่ยวอะไรถือมาทำไมครับเนี่ย เรามาดูครับมาดูข้างในกันครับเนี่ย ทำอะไรปลาตองครับเนี่ย
กำลังปัจจีครับ
กำลังประกอบครับตอนนี้เราประกอบประมาณเกือบ90ใบครับตอนนี้90ใบ เนี่ยประกอบตู้วันนี้วันที่เท่าไหร่ป้าตอง
14ครับ
14 ตุลาคมครับวันนี้14 ตุลาคม 2563 ประมาณ 10 นาฬิกา เสียงอาจจะดังนะครับเพราะหน้าร้านอยู่ที่โซน 2 ก็กำลังลองชุดเครื่องเสียง4x4 แล้วก็2x2 นะครับอยู่โซน 3 ด้านหน้านี้ก็กำลังลองนะครับถ้ามีโอกาสเราจะพาไปชมนะครับตอนนี้เราพาชมตู้ก่อน ป๋าตองพาเดินชมหน่อย ครับ นี่เราเอาพวกไอดีครับตัวนี้ประมาณ90ใบครับวันนี้เลขประกอบเพราะว่าขางส่งครับขางส่งหลายใบครับขางส่ง ครับ นี่เป็น ID ไว้4นิ้วครับตัวนี้ ลำโพงคุณภาพของตัวนี้ นี่ครับ ไว้4นิ้วนะครับตัวนี้แม่เหล็ก ใหญ่ครับตัวนี้แม่เหล็ก200ตัวนี้แล้วก็สไปเดอร์แข็งครับตัวนี้สไปเดอร์ไว้4นิ้วครับเป็นคุณภาพ สำหรับงานกระเดื่องดนตรีสดครับตัวนี้ลองใช้ดูครับราคาแค่ 2,500 บาทครับตัวนี้ ดอกแค่ 2,500 บาทแต่คุณภาพเสียงนี้บอกเลยว่า ซาวกระเดื่องนี้เบสนุ่มลึกครับตัวนี้นุ่มลึกอัดแน่นๆครับตัวนี้ท่านที่ชอบแนวเสียงแต่ราคาอยู่ที่ 2,500 บาทก็มาเลือกมาชมกันได้นะครับตัวนี้นี่ครับ ตู้ sub เบสเทอร์โบครับนี่หลากหลายใบที่เรากำลังประกอบตอนนี้ก็ถือว่า งานก็ถือว่าเร่งครับถือว่าเร่ง สุดๆเพราะทำโอที มาทั้งหมดเกือบ5